ครับก็จะถือว่างานนี้สำเร็จแต่โจทย์ของครูยังไม่จบแค่นี้สิครับโจทย์ของครูมีเรื่องให้คิดต่อไปว่าทำอย่างไรจะทำให้สองโครงสร้างนี้โครงสร้างสี่ชั้นและโครงสร้างสามชั้นจะมาใช้ร่วมกันได้นี่สิครับคือปัญหา ขนาดของทั้งสองส่วนนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้ร่วมกันนะครับมันจึงมีความไม่เท่ากันเมื่อขาไม่เท่ากันมันก็จะทำอะไรไม่ได้เห็นไหมครับตำแหน่งของรูมันไม่เท่ากันเลยจากประเด็นที่ครูทิ้งท้ายไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมา ว่าครูจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ชั้นวางกระถางสี่ชั้นและสามชั้นมันจะมาใช้หลังคาร่วมกันได้ แต่ประเด็นท้าทายมันอยู่ที่ว่าขนาดของความกว้างของทั้งสองแบบนี้มันกว้างไม่เท่ากันดังนั้นเสาที่เรียงกันอยู่มันจึงไม่เท่ากัน ความสูงของชั้นวางกระถางทั้งสองขนาดไม่เท่ากันขนาดสี่ชั้นเตี้ยกว่าขนาดสามชั้นเล็กน้อย เมื่อชั้นวางมันไม่เท่ากันก็ไม่ยากก็ทำให้มันเท่ากันสิครับเราทำชั้นวางกระถางสามชั้นขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อให้เป็นฐานให้มันเท่ากันนะครับแล้วเราก็ถอดเอาชุดนี้เอาไปติดตั้งในชั้นวางกระถางสามชั้น ชุดนี้ชั้นวางกระถางสี่ชั้นก็จะกลายเป็นชั้นวางที่ไม่ต้องมีโครงหลังคาและแต่ว่าใช้หลังคาร่วมกับชั้นวางกระถางสามชั้นสองอันไปดูกันครับ และนี่ครับนี่ก็คือชั้นวางกระถางอีกชุดหนึ่งที่ครูทำขึ้นมาทีนี้ก็ได้ฐานในการทำโครงหลังคาที่เท่ากันได้แล้วนะครับมาทำไปพร้อมกับครูเลยครับ ครูจะใช้โครงหลังคาของฐานสี่ชั้นชุดเดิมเกือบทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเสานะขั้นแรกก็ขอถอดเสาออกก่อนเลยนะครับ ส่วนเสาชุดกลางนะครับ ตัวนี้สี่ชั้นมันจะสั้นกว่าตัวนี้จึงไม่สามารถเอามาทดแทนได้ดังนั้นครูจึงจะเอาไปทดแทนในส่วนนี้นะครับส่วนนี้คือชั้นแรกเลยนะครับเอาเสาต้นกลางนี้ไปทดแทนในส่วนนี้ถอดเลย ซึ่งเสาสองต้นนี้นะครับจะไปใส่ในตำแหน่งตำแหน่งที่สองตรงนี้นะครับแต่ว่ามันยาวต้องตัดออกหน่อย และเสาต้นท้ายนี้นะครับก็จะเอาไปแทนในตำแหน่งตรงนี้ของอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะต้องตัดออกให้มันเท่าๆกันนะครับ ซึ่งของเดิมเสาท้ายนี้นะครับก็อยู่ที่ความสูง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ครูก็จะตัดสองต้นนี้ให้ได้เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เช่นกันครับ ขาที่หนึ่งและขาที่สอง เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับขาที่สามและขาที่สี่ ก็เสียบเข้าตรงนี้และตรงนี้ ได้สองเสา ส่วนเสานี้และเสานี้ที่ถอดออกไปต่างกันแค่หนึ่งเซนนะครับเดี๋ยวเราจะฝืนให้มันเท่ากันคือกดเสานี้ลงมาอีกเล็กน้อยแล้วเสาอื่นๆก็กดลงมาตามกันมานะครับก็จะใช้เสาเดิมคือเมตรสี่สิบสี่เซนต้นเดิมตรงนี้นะครับไปแทนตรงนู้นก็คือสองจุดนี้ครับ และจุดนี้ อ่ามาดูส่วนของข้อต่อ ข้อต่อจุดนี้นะครับก็จะใช้สามทางฉากได้มาจากไหนก็ได้มาจากของเดิมตัวนี้แหละครับก็เอาสามทางฉากตัวนี้ไปใส่และตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสี่ทางฉาก อันนี้ก็เสียบอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ส่วนอันนู้น ก็ใช้สี่ทางฉากสูงเอาไว้ก่อนอย่างนี้หันไปแนวนี้นะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องมารับกันตรงนี้ ด้านหลังก็เช่นกันก็จะเอาสามทางฉากจากตัวนี้ ไปใส่แทนตัวนู้น แล้วก็ถอดเอาสี่ทางฉากออกมาใช้ เอามาแทนในตำแหน่งนี้นะ ทุกจุดกดให้แน่นนะครับ บางทีครูเห็นครูทำหลวมๆไว้ก็อย่าทำตามเพราะว่าครูทำตัวอย่างให้ดูยังไงครูก็ต้องมาตอกให้แน่นอยู่ดีแหละครับ จุดท้ายเสาใช้สามทางฉาก เพื่อที่จะมารับไว้อย่างนี้นะครับส่วนจุดนี้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ สี่ทางฉาก สี่ทางฉากเอามาจากไหน ก็ถอดออกจากของที่มีอยู่นี่แหละ เอามาสวม ในจุดนี้ นี่อย่างนี้นะครับ สองจุดนู้นนะครับก็คือเสาหลังท้ายนี่เองนะใช้สี่ทางฉากเช่นกัน ทีนี้ความกว้างของตะแกรงจุดนี้มัน ยี่สิบหกจุดห้า เซนดังนั้นข้างบน ตรงจุดนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบหกจุดห้า เซนเช่นกันจุดนู้นก็เช่นกันนะครับ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะเดี๋ยวตัดเลย ส่วนความกว้างก็ใช้ของเดิมที่มีอยู่นะครับมันมีอยู่ครบแล้วก็ไม่ต้องตัดอะไรเลย อ่ะพอประมาณก่อนนะ ทีนี้ก็เลยอีกส่วนเดียวส่วนนี้เหมือนกัน ขนาดล่ะตรงนี้ก็วัดไปแล้วได้ห้าสิบแปดเซนติเมตรครับ เส้นนี้ ห้าสิบแปดเซน ยังครับยังไม่เสร็จ ยังมีอีกสองเส้นสองเส้นที่เราจะเอาสองหลังคานี้มาเชื่อมกันก็คือตรงนี้จะวัดไว้ที่หกสิบสามเซนติเมตรนะครับสองท่อนเดี๋ยวตัดเลยแล้วก็มาเชื่อมกันเลย คร่าวๆไว้ก่อนนะ อีกเส้นหนึ่งทางนู้นโอ้ไกลจังเลย ทำเป็นโครงไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามันจะต้องเชื่อมกันอย่างนี้ อ่ะ แล้วครับก็เป็นนั้นว่าโครงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตรงนี้ ส่วนล่างส่วนบนไม่สามารถถ่ายให้หมดทั้งให้เห็นทั้งหมดทั้งชุดได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านบนนี่มันแคบมาก ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้ก็ซื้อสแลนมาสัก เมตรหนึ่งในความกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็คลุมไว้ชั่วคราวก่อน เนาะ คลุมไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ครูใช้สแลนความหนาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดให้ให้เหลือเล็กน้อยนะครับอย่าให้พอดีซะทีเดียว คลุมไว้ชั่วคราวก่อนอันนี้ครูทำคลิปล็อกชั่วคราวนะครับไม่ใช่ของมันหรอกอันนี้ก็เช่นกัน นี่ล็อกไว้อย่างนี้ก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูตั้งครูตั้งใจที่จะใช้พลาสติกนะครับคลุม อีกทีหนึ่งครูถึงบอกว่าให้ชั่วคราวก่อน อ่าก็ตัดพลาสติกมาขนาด วัดก่อนแล้วกันนะครับวัดที่หน้างานก่อนของครูวัดหน้างานได้ประมาณ เมตรเศษๆนี่เอาคลุมไปอย่างนี้เลย เอาเป็นว่ารวบรัดแล้วกันนะครับครูซื้อตัวล็อกท่อครูมาตัดสามท่อนเพื่อให้มันสั้นลงนะครับจะได้ประหยัด ก็จะล็อกแบบนี้เลย กึบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะอยู่แล้วก็หามุมล็อกมุมอื่นด้วยอย่างอันนี้จับไว้ก่อนเนี่ยก็เอาออกได้เลยตัวนี้จะยึดได้มั่นคงกว่ากดเข้าไปจริงๆต้องมี อะไรรองสักนิดนึงนะครับกันขาดแต่นะครูไม่ได้ทำก็เลยเอางี้แหละอุ๊บอ่าอย่างเงี้ยอ่ะล็อกได้แหละไอตัวนี้เขาเรียกว่าตัวล็อกพลาสติกนะครับหรือตัวล็อกสแลนก็ได้เวลาไปถามหาว่าซื้อที่ไหนอะไรครับของครูซื้อที่ Global House นะเดี๋ยวก็มีคนมาถามว่าซื้อที่ไหนอ่ะตัวอื่นก็เช่นกัน เดี๋ยวทำให้ดูไปเลยข้างเดียวนะ ไม่งั้นไม่ไหวแล้วครูจะละลายแล้ว <laughs> มันร้อนมาก หรือว่าอยากเห็นครูละลาย <laughs> ครูละลายไปต่อหน้าต่อตาทำไง ไม่ละลายหรอกครูไม่ใช่ขี้ผึ้ง แต่มันจะไหม้แล้วตอนนี้อีกสักตัวหนึ่ง มันจะได้ทีหน่อย ช่วยง้างหน่อยแล้วกันนะครับ มันยังมันแน่นปึกเลย เดี๋ยวไปทำฝั่งนู้นก่อนที่กล้องจะร้อน <laughs> ละลายเหมือนกันเหมือนครูเลย ไปทำฝั่งนู้นด้วยนะครับ อ่ะไป พลาสติกนี่เป็นพลาสติกเอ่อ ยู วี นะครับ อืม โอเคครับ ก็สวยงามตามวัตถุประสงค์ที่ติดตั้งใจเอาไว้นะครับ ก็คือเอ่อทำโครงหลังคากันฝนแล้วก็ มีสแลนพรางแสงให้ด้วยนะครับ กับ ชั้นวางกระถาง สาม ชั้น สี่ ชั้นที่เอามาใช้ร่วมกันในคลิปนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำคลิปทุกคลิปเลยนะครับ กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ที่ครูได้นำเสนอไว้ เพื่อให้คนรอบข้างของท่านได้เรียนรู้ร่วมกัน และก็กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเลยครับ กดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้า ครูจะมีกระบะ